เมื่อวานวันพระ
ครับ
วันนี้เอาป้ายลงกันหรือยังยันเนี่ย
เอาลงเลยครับ
วันนี้วันเด็ก
ครับ
เด็กนักเรียนอนุบาล
ครับ
เด็กวันนี้ก็คือคนแก่วันหน้า เด็กนักเรียนอนุบาลที่ดีก็ต้องมีธรรมะ
ครับ
เราจะหมดลมแล้วไปชมวิมาน หรือทำใจให้เบิกบานฝันให้เป็น
ทำใจให้เบิกบานแล้วฝันให้เป็นครับ
โอ้โหวันเด็กวันนี้เด็กตอบดีดีเลย เด็กนักเรียน
ครับ
นั่งธรรมะกันไปทุกๆวัน นั่งกันดี ขึ้นกว่าเดิมแล้วใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
ดีไหม อืม Let it be นะ จงปล่อยให้มันเป็นไปอย่างที่มันอยากจะเป็น
ครับ
ปล่อยให้มันเป็นไป เราเป็นเด็กนักเรียนอนุบาลต้องมีภาษาอังกฤษหน่อยๆ
ครับ
เผื่อเขาจะเอาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์มาให้ครูไม่ใหญ่เลย Let it be เราจะ doing something หรือจะ doing nothing อ่า
Nothing
doing nothing
ครับ
อ่า คือ ดูไปเฉยๆยังไม่ดูนี่
ครับ
ดูไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องคิดไม่ต้องพูดไม่ต้องทำอะไร ดูเฉย ถ้า doing something ล่ะ ดูไปคิดไปมั้ง อันนี้ภาษาอังกฤษอารมณ์อร่วยนี่จะมาเอาเรื่องกับครูไม่ใหญ่นะ
ครับ
ฝึกทุกวันนะจ๊ะ เดี๋ยวเถอะใจเราก็จะหยุดจะนิ่งเลย เราจะได้ฝันกันเป็น
ครับ
นะจ๊ะ อย่าลืมว่ารายการนี้คือรายการ
ฝันในฝัน
ในฝันจะเล่าฝันให้ฟังก่อนนั่งธรรมะ
ครับ ครับ
เป้าหมายของเราก็คือ อยากจะให้ทุกคนปฏิบัติธรรมะ
ใจ ครับ
ให้เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว แล้วเราก็จะได้ไปเห็น บุญของเรา กับผลบุญของเรา เห็นดวงบุญเราเห็นผลบุญของเรา โอ้ด้วยตัวของเราเนี่ยใจจะเกิดปีติ มีความสุขมีความเบิกบาน ยังไงปากกับแพ้ตาอยู่ดีละสิบปากว่าก็ไม่เท่าตาเห็น
ครับ
เราไปเห็นซะเองใจมันก็จะได้ชุ่มชื่น นี่จวนแล้วล่ะ ก็คงจะเหลืออีกคนละสักหนึ่งเปอร์เซ็นต์
สาธุ
วันเด็ก วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเด็กนักเรียนจะเข้าถึงกันนะ
สาธุ
วันก่อนนั้น เราก็ได้เห็น ภาพของผลบุญ ส่วนหนึ่ง ไปเป็นเครื่องประดับของ บริวาร ในวิมานคนจน บนชั้นดุสิตบุรี
ครับ
นะจ๊ะ บริวารก็เกิดขึ้นด้วยบุญนั่นแหละ บุญของเจ้าของวิมาน ตอนเป็นมนุษย์ก็สร้างบุญก็มีหลากหลายทีเดียว ทั้งบุญในวัตถุทานก็ดีแล้วก็บุญสารพัดนึก วัตถุทานแล้วก็เน้นให้ข้าวให้น้ำให้อะไรต่างๆบางคนก็ทำบุญด้วยปัจจัย
อ๋อ
มันก็ไปเป็นทุกอย่างนั่นแหละ
อ๋อ
ไปเป็นทุกอย่างเลยเนี่ย ไปเป็นทั้งอะไรล่ะ อาหารทิพย์ ไปเป็นวิมาน
ครับ
ไปเป็น เสื้อผ้าเครื่องประดับ
ครับ
อันเป็นทิพย์ มีบริวารอันเป็นทิพย์ เยอะแยะไปหมดเลย นี่ เรายังเห็นแค่ บริวารนะจ๊ะ
ครับ
แต่ยังมีความรู้สึกเออ บันเทิงใจไปด้วยใช่ไหมจ๊ะ ถ้าเราไปเห็นเจ้าของวิมานเนี่ย ก็แต่งเนื้อแต่งตัวแล้วก็จะร้องอู้กันเลยละโอ้ อะไรจะขนาดนั้น
ครับ
มนุษย์กับเทวดาเนี่ยมันคนละสังคมกันนะ
ครับ
ถ้าเอามนุษย์ไปเทียบกับเทวดามนุษย์เหมือน ชนชั้นล่าง
ครับ
ที่ยังใช้แรงงานอยู่
อ๋อ
นี่
ครับ
แต่มนุษย์แต่เทียบกับเทวดาแล้วก็ ชนชั้นกันมาชีพ
อ๋อ
ไอ้แม่มีมนุษย์เงินเดือนมีโน่นมีนี่อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะเห็นว่า มือไม้มันต้องทำงานเนี่ย
ครับ
ต้องเอาไว้ใช้ เครื่องประดับประดาอะไรคงไม่ค่อยจะมีกันหรอก แต่บนสวรรค์นั้นเป็นที่เสวยผลบุญ นั่นแค่เอาไว้โชว์กันนะ
ครับ
ไว้โชว์ สังคมเขาต้องโชว์
อืม
สังคมเราใช้
ครับ
อืมเขาโชว์เนี่ยโอ้โห ใครไม่โชว์ก็ไม่ได้ด้วย
อ๋อ
ต้องโชว์จะมากระมิดกระเมี้ยนไม่ได้
อ๋อ
นิ้วมีกี่นิ้วเนี่ยต้องให้มันครบทุกนิ้ว
โอ้
แม้แต่นิ้วโป้ง
โอ้
แล้วนึกไม่ออกแล้วนิ้วโป้งทำไม มีเครื่องประดับลองดูนิ้วโป้งของเราสิ
โอ้โห
อย่างนี้สมควรแล้วที่จะไม่มีเครื่องประดับ เพราะนิ้วโป้งของเรามันทุพพลภาพ
ครับ
ถ้าเจ้าของไม่มานี่ ทุกอย่างจะอลังการหมดตั้งแต่ส่วนบน
ครับ
ส่วนบนศีรษะ เลื่อยมาเลย มีกรอบหน้า มี อะไรล่ะ ไล่เลยมาหมดแล้วเครื่องประดับที่คอที่ แขนที่ข้อมือที่นิ้ว เข็มขัดรวดไปถึงเท้าแล้วเนี่ย เดินกันโชว์กันไปเลย เราจะนึกไม่ถึงเลยว่า เจ้าของวิมานเนี่ย ก็ใช้ใส่แหวนทีนึงเนี่ย ยี่สิบวง
โอ้
นึกออกไหม
โอ้โห
นิ้วละสองวง
โห อืม
มันจะมีวงหลักวงกับวงรองวงหนึ่ง
อ๋อ
มีวงที่เป็นอธิบดีเป็นใหญ่ในนิ้วนั้นวง
ครับ ครับ
กรองอธิบดี
ครับ
มันจะได้นึกออกไง
ครับ
ใส่มันทุกนิ้วแหละเดี๋ยวเราขึ้นไปแล้วก็ต้องไปใส่อยู่ดี
โอ้
แต่พอเราเอาแฟชั่นที่โน่นเอามาใส่ในเมืองมนุษย์
ครับ
เขาว่าบ้านะ
ครับ
แล้วก็ในทำนองนี้กัน ไปถึงตรงนั้นเราจะมาใช้ ความคิดแบบมนุษย์นี่ ไม่ใส่แหวนเลยต่างๆนี่นะ เขาก็ว่า
บ้า
บ้า เหมือนกัน
ครับ
เอออีตรงนี้นะมันน่าทึ่ง
ครับ
มันน่าศึกษาเรียนรู้เอาไว้
ครับ
แต่นิ้วของเขาเนี่ยมันน่าโชว์
ครับ
เพราะว่าทุกนิ้วเขาสวย นิ้วโป้งเขาไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอกนิ้วโป้งของเรานี่นะตรงปลายมันโตนะ
ครับ
ตรงโคนจะเล็กและคอดตรงกลาง
ใช่ครับ
อ่ะดูแต่ของใครของคนนั้น เห็นไหม
ครับ
แต่ของเขานี่มันเลียวมาเหมือนลำเทียน
โอ้
นิ้วโป้งยังเลียวสวย
ครับ
แล้วเขาใส่ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันตายเลย
โอ้
แต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่ให้ใส่ตอนสาวๆนิ้วเนื้อมันยังตึง
ครับ
ไอ้ตอนนิ้วเหี่ยวๆอย่าไปใส่นะ พอเขาดูแหวนเขาก็ดูนิ้วเรา เขาก็ดูหนังที่เหี่ยวๆเรา มันต้องเลือกวัยเลือกอายุเหมือนกันในการใส่นั่นน่ะ พอเนื้อเริ่มจะเหี่ยวแล้วก็เอาเอาแหวนนั่นน่ะ ไปขายแลกเปลี่ยนมันทรัพย์มาทำบุญซะ
ครับ
เออ มันจะได้ติดเอาไปในภพเบื้องหน้านี้ต้อง
ครับ
ให้รู้จักเทคนิคตรงนี้ไว้ให้ดี
ครับ
นี่ให้รู้สังคมเขาซะก่อนเดี๋ยวขึ้นไปเราก็จะได้ไม่แตกตื่นไม่ประหลาดใจเอ๊ะ
ครับ
อีตอนอยู่เมืองมนุษย์นี่ไม่ได้เจออย่างนี้ทำไม ไอ้ตรงนั้นนึงไปเป็นอย่างนั้น
ครับ
แล้วก็ เครื่องประดับของเขาเนี่ยมันอลังการมันยาก ที่จะเอามาทำได้ในเมืองมนุษย์ ยกเว้นว่าทำคล้ายๆกันได้
ครับ
ถ้าจะเอาแบบที่ เมืองมนุษย์สามารถดัดแปลงได้ต้องลงมาที่ชั้นจตุมหาราชิกาเนี่ย
อ๋อ
ใกล้เคียงกับมนุษย์เหนือมนุษย์นิดหนึ่ง
ครับ
อย่างนี้แล้วก็ พอได้ ต้อง ดูเทวดาชั้นจตุนี่แหละ ยิ่งใกล้พื้นมนุษย์ยิ่งใกล้ มาก
ครับ
เออของยักษ์ก็มีนะ
อ๋อ
แต่ยักษ์เขามีหลายเกรดนะ
ครับ
ยักษ์ชั้นล่างยักษ์ชั้นกลาง ยักษ์ชั้นสูง เครื่องประดับก็คล้ายๆเทวดาแหละ
ครับ
แต่ชั้นล่างเนี่ยโอ้โหเครื่องประดับดิบๆเลยเลย
อ๋อ
แม้แต่ตุ้มหูยักษ์บางพวกแต่ต้องชั้นล่างนะ ใส่ข้างเดียวนี่แหละ
อ๋อ
เพราะเคยเห็นมนุษย์ที่มันใส่ข้างเดียวเหมือนกัน left right right wrong แต่หูซ้ายเนี่ยใส่แล้วถือว่าถูกต้อง
ครับ
ปกติ แต่ใส่ขวาแล้วผิดปกติ left right right wrong ของยักษ์เขาเหมือนกันมีมีบางพวกนะไม่ได้ทั้งหมดนะ
ครับ
มันก็จะใส่ดิบๆนี่แหละ
อืม
มีอยู่ข้าง หลากหลายสารพัด มีห่วงก็มีมีตุ่มก็มีมือเหมือนลูกเต๋าก็มีมี
อ๋อ
สารพัด พวกนี้ก็ พอทำบุญแล้วก็ ตอนหลังเสียดายเนี่ย
อ๋อ ครับ
ตั้งใจทำไปร้อย
ครับ
พอจะทำจริงๆดึงออกมาห้าสิบบาท
อ๋อ
เอาสองหาร
โอ้โห
นี่เลยเหลืออยู่ข้าง ไหนใครนี่เอาสองหารมั่ง เตรียมไปเลย ถ้าพวกหูเบาหน่อยก็จะเจาะหลายรู
โอ้
เคยเห็นเพื่อนกันนะ
ครับ
พวกเนี้ย คือชอบเอาหูไปฟังเรื่องที่เขานินทากันนั่นแหละ
ครับ
พวกนี้เนี่ยเตรียมไว้ดีนะ เขาจะทวงทวงทวงไว้เยอะ
ครับ
ๆนี่ยักษ์นะยักษ์ยักษ์
ครับ
ยักษ์ชั้นล่างนะไม่ใช่ทั้งหมด ยักษ์เกรดดีๆเขาก็มี แต่บางพวกนี่ที่เคยลอยจมูกวัวจมูกควายก็จะ มีเครื่องประดับแถวๆเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยแถวจมูกเนี้ย คงเคยเห็นน่ะ
ครับเคยครับ
เออ ที่ทำปาณาติบาตก็จะเจาะปาก
เออ
อืมเนี่ย ที่ทรมานสัตว์ก็จะเจาะตรงสะดือก็มีตรง
โอ้โห
ไอ้มนุษย์รู้สึกจะใกล้เคียงกันไปเลย
ครับมีครับ
นี่มีเหมือนกันเรียนแบบมา
ครับ
เออก็แปลกดีเหมือนกันเนอะ เอาไหม
ไม่เอา
อ่าแต่เทวดาไม่มีเจาะ
ครับ
เทวดาใส่ก็สองข้าง
ครับ
สองข้างใส่เครื่องประดับสวย สวยสด งดงามอลังการทีเดียวนี่เราต้องรู้วัฒนธรรมของเขา
ครับ
ว่าของเขาเป็นยังไงเนี่ย เราจะได้ปฏิบัติได้ถูก
ครับ
ดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
อ่านี่ของยักษ์นะ ถ้าของเทวดาก็ไปกันใหญ่เลย ที่ผ่านมาก็เป็นของบริวาร
ครับ
วันนี้ก็เช่นเคยเนี่ยเอาตัวอย่าง sample มาดูที่จริงมันมีเยอะเนี่ยแต่มันทำไม่ทันนะ แบบเขาไม่ค่อยจะซ้ำกันหรอกนะ
ครับ
วิมานหนึ่งก็ ไม่ซ้ำกันเลยสมมติมีบริวารสักหมื่นก็หลายหมื่นแบบ
โอ้
มันเปลี่ยนเรื่อยแต่บริวารจะใส่ไม่ครบทุกนิ้วนะ
ครับ
ใส่นิ้วหนึ่งมั่งสองนิ้วใส่ ถ้าหัวหน้าบริวารก็ใส่เยอะหน่อย
ครับ
แต่จะไม่ครบทุกนิ้วถ้าถ้าหัวหน้าวิมาน เจ้าของวิมานจะใส่ เต็ม
ครับ
นี่จะใส่กัน หลากหลายทีเดียวแหละ ในวิมาน หนึ่งที่มีบริวารเยอะก็ใส่ แบบก็ไม่ซ้ำกัน
ครับ
ต่างวิมานก็ ไม่เหมือนกัน
ครับ
ต่างชั้นไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
หลากหลายกันไปหมด เพราะว่าสร้างกุศลกรรมไม่เหมือนกัน
ครับ
วิบากจึงออกมาไม่เหมือนกัน มันจะแตกต่างกันหลากหลายกันไป นี่ก็เป็นเรื่องที่ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เอาไว้ทีเดียวแหละ
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย
ยิ้มกันแล้วหรือยังจ๊ะ
ยิ้มและครับ
อาม่ายิ้มหรือยัง
ยิ้มและครับ
อากงอ่ะ
ยิ้มครับ
เออไว้เดี๋ยวเดียว วันนี้ก็วันที่
สิบสาม
สิบสาม เราสร้างบุญปีนี้มาได้สิบสามวันแล้วเนี่ย ต้องนับกันไปเป็นวันวันกันไปเลยดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
เนี่ยปฏิทินสร้างบารมี ฉีกกันไปเป็นวันๆเลย ใจเราก็จะได้ชุ่มชื่น อยากจะดูซิว่าใครเนี่ยจะครบสามร้อยหกสิบห้าวัน
ครับ
มีรางวัล
ครับ
อืม ให้นั่งธรรมะฟรี <laughs> อ่ะเดี๋ยวฝัน ในฝันเป็นนะจะบอกให้
ครับ
สามร้อยหกสิบห้าวัน เดี๋ยวมันก็จะหมดเวลาแล้วนะ แป๊บเดียวเห็นไหมจ๊ะ เพิ่งจะกลั่นแผ่นดินหยกๆแล้ว อาทิตย์ที่จะถึงจะตอกเสาเข็มเลยไหมล่ะ
ครับ
แป๊บเดียวเห็นไหมจ๊ะ เวลาแห่งการสร้างบารมี มันมีไม่มากหรอก ลองทำทุกๆวัน เราจะก็เห็นว่าเดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็คืนเดี๋ยวก็จะหมดเวลาแล้ว เราได้ เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ของความจริงของชีวิตว่า มนุษย์เนี่ยเป็นที่สร้างบารมี สวรรค์เป็นที่เสวยผลบุญ นรกเป็นที่เสวยผลบาป จำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้ครับ
นี่คือความจริงของชีวิต ที่ใครจะหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยต้อง ต้องเรียนรู้นะ เมื่อรู้แล้วก็ต้องทำให้มันถูก
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่เป็นมนุษย์มาเสวยผลบุญ บุญเก่าอะ
ครับ
ใช้มันก็หมดไป ไปอยู่บนสวรรค์จะไป รู้อย่างนี้สร้างบารมีสักดีเนี่ยทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เวลาไปอยู่ในยูนิฟอร์มนั้นมัน มันต้องเสวยผลบุญอย่างเดียวเท่านั้นแหละ
ครับ
จะทำได้ก็แค่นั่งหลับตากับอนุโมทนาคนอื่นเขา
ครับ
หรือ มาไหว้พระธาตุจุฬามณีเนี่ยซึ่งเป็นเนื้อนาบุญของสวรรค์ มีอะไรพระธาตุจุฬามณีมีอะไร มีพระเกศกับพระเขี้ยวแก้ว
มาเขียวแค่
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ของเราพระองค์นี้ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เนี่ยมันก็มีอยู่แค่นี้ นานๆจะมีกรณีพิเศษพระอินทร์ลงมาใส่บาตร
ครับ
ก็ดูเหมือนจะมีรายเดียวมั้ง
ครับ
รายอื่นมีไหมจ๊ะ
ไม่มียังไม่เจอค่ะ
ก็ยังหาไม่เคยเจอพระลูกชายหาเจอไหม
ไม่เจอเหมือนกันครับ
เออเนี่ยลองไปช่วยกันหาดูนะ
ครับ
มันอะไรล่ะ ยาก เพราะนั้นเราจะไปหวังว่าเออพระอินทร์เป็นตัวอย่างละ ลงมา ลวง พระมหากัสสปะใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใส่บาตรเอ๊ะเราเอามั่ง ลงมาดูหลวงพี่องค์ไหนยังอยู่บ่ จะมาใส่บาตร ยากนะลูกนะ อีกประการหนึ่งพอขึ้นไปใหม่ๆเนี่ย มันติดสวรรค์อะ
อ๋อ
เป็นโรคติดเลยเนี่ย
ครับ
เหมือนเราก็เป็นโรคชนิดหนึ่งกันเป็นโรคบิด
ครับ
ของเราเป็นโรคบิด ติดเสื่อ งานการเบื่อข้าวกินได้อ่า งานการละเบื่อเดียว ข้าวกินได้ อย่างเงี้ยพอตาแม่ยายละเบื่อทีเดียว นั่นติดสวรรค์นะ
ครับ
หันไปทางไหนก็โอ้สวยๆงามๆทั้งนั้นแหละ ดูเรา ยกแขนขึ้นมาโอ้ ส่องลงไปในน้ำ นี่สิบหกสิบแปด ยังอยู่ในวัยรุ่น
ครับ
เทพบุตรสิบแปดยี่สิบเห็นไหม อยู่ในวัยหนุ่ม ดูแล้วก็ สวยสดงดงามทีเดียว จะยกนิ้วยกไม้ยกมือดูแล้วอืมมันเข้าท่านะ
ครับ
ดูแล้วมันก็สวยๆงามๆดี ได้ไปถึงตรงนั้นน่ะมันจะเป็นอย่างนั้น แล้วมันแปลก พอไปถึงสวรรค์แล้วก็ต้องทำแบบสวรรค์
ครับ
สังคมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีเขามันเป็นอย่างนั้นน่ะ ไปถึงนี่เราจะติดนิสัยจากมนุษย์ โอ้ไม่อยากใส่อะไรมันเยอะแยะพลุงพลัง แต่พอไม่ใส่นู่น ก็ให้ไปห่างๆเลย
ครับ
มันเข้าไปหมู่พวกเขาไม่ได้นู่น
อืม
ห่างๆถ้าใส่แล้วก็ได้โชว์แล้วก็ ถึงจะเข้าหมู่เข้าพวกได้ มันเป็นอย่างนั้นนะแต่นั่นทั้งเทพบุตรและเทพธิดาเขาต้องใส่
ครับ
เราได้เรียนรู้ว่า เจ้าของวิมานน่ะใส่กันทีนี่ สิบนิ้วทีเดียวจำกันได้ไหมจ๊ะ
จำได้
จำได้ครับ
พูดค้างไว้เมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ยี่
ใส่กันสิบนิ้วนิ้วละ
สองวง
สองวง มีวงหลักกับวงรอง
ครับ
วงหลักก็เป็นอธิบดีเป็นใหญ่ในนิ้ว
ครับ
แล้วก็มีวงรองลงมา รวมแล้วก็เป็นยี่สิบวง
ครับ
ในสิบนิ้วนิ้วละสองวงอ่า สวยสดงดงามทีเดียวแหละ แล้วก็ใส่นี่นะนิ้วของเขาเนี่ย มันไม่ชนกันหรอกนะ
อ๋อ
แต่ถ้ามนุษย์เนี่ยมันฟอร์มมันเป็นอย่างนี้หลังนิ้วเราเนี่ย พอใส่แล้วมือมันต้องกลางๆนี้ เดิน นึก โอ้โหไหลแหวนไอ้ตัวแหวนมัน เบียดเบียดมันกลางๆนิ้วนี้สวยกว่าเดิม แต่นั้นเขาอ่ะเดี๋ยวดู
อ๋อ
อืม แต่ว่าวันนี้นี่เพิ่งสดจากเตาเลยเนอะ โอ้ก็เร่งกันเมื่อคืนนี้ทีมงานที่ทำทำไม่ทัน ไม่ได้หลับได้นอนเพิ่งทำมาได้สิบวงเท่านั้นแหละ
โอ้
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ทนทนหน่อยได้ดูอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อสาธุ
อีก อีกสิบวงเป็นยี่สิบ
ครับ
ทีนี้มันก็จะไม่มีอะไรมันก็จะมีแต่ไอ้ของสวยๆงามๆกลัวก็จะเบื่อกันนะสองวันติดกันอย่างเงี้ย
ไม่เบื่อครับ
อันนี้พูดจริงๆนะ
จริงครับ
กลัวจะเบื่อเอ้วันนี้ก็แหวนวันนั้นก็แหวนเนี่ยมาอีกแล้วเครื่องประดับมาอีกแล้วอย่างเงี้ย ไม่เห็นมีอะไรใหม่ๆเลยอะไรเงี้ย แล้ววันถัดไปก็ค่อยเปลี่ยนบรรยากาศ ดีไหมจ๊ะที่จริงทั้งเนื้อทั้งตัวของ ชาวสวรรค์เนี่ยมันน่าสนใจนะ แล้วก็ถ้าหากเราได้มีโอกาสเรียนรู้ก่อนเนี่ย มันมีการเตรียมตัวดีๆเราจะดีไซน์ว่าอ่ะพออยู่บนโน้นเนี่ย
ครับ
ในนิ้วเราเนี่ยควรจะเป็นอะไร
ครับอืม
ใช่ไหม
ครับ
บนศีรษะเรากรอบหน้าตรงคอตรงหู ตรงข้อมือตรงนิ้วเข็มขัดไล่เลยไปถึงเท้าของเราเนี่ย มันควรจะเป็นอะไร
ครับ
นี่ แล้วที่เขาใส่กันไปเนี่ยพอใส่กันซ้ำๆซากๆนะ ไม่ซ้ำกันเลย
โอ้
ไม่มีซ้ำกันตามกำลังบุญของแต่ละคน
ครับ
ที่สั่งสมไป แต่บริวารเนี่ยเขาจะใส่ไม่กี่นิ้วหรอก เพราะเขาต้องทำงาน
ครับ
ต้องยกข้าวยกของต้องไปเก็บดอกไม้ต้อง มาอะไรต่างๆเวลามาโปรยดอกไม้เจ้านายก็เออมันวูบวูบวาบสวย
ครับ
เก็บดอกไม้สวย
ครับ
แต่ว่าถ้าหากเป็นเจ้าของ ใส่อย่างเดียว
ครับ
เจ้าของไม่ค่อยได้ชี้นิ้วเท่าไหร่หรอก หัวหน้าบริวารมารู้ใจหมด
ครับ
เขาก็จะทำให้ ได้แต่เดินอาจจะชี้นิ้วก็ชี้ เออเธอดูอันนั้นสิอ่า เออ จะมีโอกาสตรงนี้น่ะหน่อยนึงอ่ะเออ อืมไอ้ตรงนี้นะอ่ะดูแหมสองวงนี่นะ
ครับ
โอ้ มันก็ไม่เบานะ
ครับ
อันนี้เครื่องประดับ เสื้อโอ้โห แฟชั่นเสื้อเนี่ย เราเห็น เอ่อ เสื้อผ้าของเทพบุตรเทพธิดาดูเหมือนจะมีชุดเดียวอยู่ในหัวใจเรา พอเห็นอยู่ข้างฝาผนัง ไอ้มีผ้าสบายอะไรอย่างนี้ ใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่เลย หลากหลายเสียดายวาดมันก็จะเป็น
โอ้
อู้หูแต่ก็จะพยายามวาดให้ดู
ครับ
จะไปฝัน
ครับ
นะเรื่องนี้เรื่องฝันนะ
ฝัน
ฝันในฝันเพราะเราโรงเรียนฝันในฝัน
ครับ
ในขั้นอนุบาลจะไปรู้อะไรกันมากมายเราก็รู้เรื่องอย่างนี้ก็แล้วกัน
ครับ
อืมเอาเรื่องที่เขาไม่ค่อยจะรู้กันนะนะ
ครับ
ก็มันเรื่องของความฝันมันก็ต้องฝันอย่างเงี้ย
ครับ
ฝันนี่มันโอ้เยอะแยะอะไรก็ได้ เนี่ยเสื้อผ้ารองเท้าอย่างนี้
โอ้
แต่ว่าไม่มีแว่นตาปากกานั้นแว่นตา หูฟังนี่ไม่มี อ่า โทรศัพท์มือถือไม่มีอ่าไม่มีทีวีเพราะเขาตาทิพหูทิพโอ้ยมันน่า เบิกบานทีเดียว วันนี้จะมีสิบวงก่อน
โอ้
ทนทนดูหน่อยนะ
โอ้
อันนี้ก็เกิดขึ้นด้วยอานุภาพแห่งบุญตั้งแต่บุญที่เราเน้นเป็นพิเศษ
ครับ
กับบุญที่เราทำด้วยปัจจัยเป็นกลางๆมันมันก็ไปเป็นอะไรสารพัด
อ๋อ
นะจ๊ะ
ครับ
เป็นสารพัดที่บุญจะบันดาล พอเห็นแล้วเราก็จะนึกทึ่งเหมือนกันเลย ร้อยหมื่นจินตนาการหรือจะสู้บุญบันดาลได้
บุญบันดาล
เนี่ย บุญบันดาลนี่มันดีจริงขอเพียงแต่เพียงทำบุญเท่านั้นทุกอย่างบันดาล
ครับ
สำเร็จ ด้วยอานุภาพแห่งบุญ เป็นเรื่องที่น่าสนใจสิ่งที่จะนำมาอย่าลืมว่าอยู่ในนิ้วของ อ่าบริวารนะแต่เขายืมเอามาใส่ในนิ้ว ของเจ้านายหน่อยเพื่อจะได้ให้ดูเพราะของเจ้านายมันทำยาก
ครับ อ๋อ
มันยาก วิมานคนจนที่ เหนือมนุษย์นิดๆในชั้นต้นๆที่ใกล้เคียงกับมนุษย์
ครับ ครับ
มีบุญอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเลย แต่พวกเราเนี่ย ยังฉลาดหาบุญ ไม่มาก พอดูที่ หน้า หลวงปู่ มันว่าง
อ๋อ
โอ้โหถ้ารู้จักหลวงปู่แล้วก็ ไม่ต้องพูดกันแล้วเนอะ
ครับ
บุญนั่นละมหาศาลเลยตรงนั้นแหละ เรายังไม่ฉลาดในการหาบุญกันอยู่ ถ้าเรารู้นะว่าทำบุญกับท่านแล้วเนี่ยอานิสงส์มันจะขนาดไหน เราจะ แย่งกันทำบุญเลยแหละที่ตรงนั้น ยังไม่ฉลาด ถ้าฉลาดแล้วก็ จะสนุกกันใหญ่เลย
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย